สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะ เข้าสู่พลังงาน random ค่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่หมวดในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าถ้าคุณจากเขาไปตอนนี้เขาจะใจสลายมากๆ แสดงว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะทนไม่ไหวบางเรื่อง หรืออาจจะมีเรื่องให้เราต้องเลิกกันอะไรก็ตาม แต่ใจเขาไม่ได้ต้องการเลิกเหมือนที่คุณกำลังจะต้องการ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะว่าราศีอะไรหนอที่กำลังหัวใจสลาย ถ้าคุณจากเขาไปในตอนนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เข้าสู่พลังงานแรนดอมนี้ คุณต้องอยู่ในเกณฑ์ของคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมถุนนะคะ ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ ชาวลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุมเข้ามาฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกัน ทีนี้เรามาเช็คกันก่อนว่าประตูดวงของคุณนั้นนะคะ มีพลังงานที่เขาเรียกว่าทำไมคุณอยากจะไปจากเขาคะ อยากรู้เรื่องราวเหตุผลบางอย่างในตัวของคุณนิดนึงนะคะ ขอเปิดประตูดวงของคุณนะคะ ด้วยไพ่ในตำแหน่งนี้ขอสองใบนะคะ เพื่อขยายดวงนะ และเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของแรนดอมนี้กันค่ะ แรนดอมนี้นะคะ ถ้ามีพลังงานที่แข็งแรงพอหรือว่าดึงดูดคุณมากพอ มันจะมีเกณฑ์สมพงษ์สัมพันธ์อย่างน่าประหลาดใจคือมหัศจรรย์ค่ะ เราจะใช้ไพ่ที่เป็นมือสี่มือเนาะ ไขว่คว้าโลกนะคะ ไขว่คว้าพระจันทร์เอาไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานดึงดูดคุณกันกับแรนดอมนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอดูประตูดวงความรู้สึกของคุณก่อนเนาะ อ่า อืม คุณไม่ได้จากต้องการจากเขาอย่างอย่างจริงจังหรอก คือคุณยังอยากจะให้โอกาส อยากจะให้เราทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน คุณยังมีมุมมองที่ดี ถ้าเขาเปลี่ยนตัวเองในบางเรื่องราวจากใช้เงินเก่ง หรือชอบเล่นหวย หรือว่าชอบซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนม ชอบซื้อของแพง คือเหมือนกับว่าเก็บเปลี่ยนนิสัยกัน เปลี่ยนนิสัยในบางเรื่องราวที่คุณไม่ชอบ หรือจะต้องเวลาดื่มก็ต้องดื่มจนสติหลุดอะไรแบบนี้ค่ะ มันเหมือนจะเป็นลักษณะนิสัย การใช้เงิน การใช้จ่าย รูปแบบการใช้ชีวิต ซึ่งคุณรู้สึกว่าบางครั้งมันเข้ากันไม่ได้ บางครั้งมันก็อยู่กันไปก็ไม่ได้จะทำให้อะไรดีขึ้น อาจจะพากัน ทุกข์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีความรู้สึกนั้น แต่ถ้าเขาปรับตัวได้เนี่ย คุณก็ไม่ได้อยากจะจากเขาไปนะคะ เอ๊ะ ขอดูหัวใจเขาหน่อยว่าเขาจะใจสลายขนาดไหนนะคะ เขาจะใจสลายขนาดไหน ขอดูสักหนึ่งใบนะ โอ้ เขาเหมือนกับว่าโชคชะตาณเวลานี้เขาไม่ได้อยากจากคุณ เขายังอยากให้คุณอยู่เป็นเอ่อสิ่งเหมือนเป็นพลังงานวนรอบตัวเขาอยู่ เขายังอยากมีคุณอยู่นะคะ จริงๆแล้วคู่เนี้ย ถ้าปรับอาจจะปรับกันมามากแล้วก็ได้จนคุณทนไม่ไหว แต่ถ้าปรับให้โอกาส คุยกันจริงจัง เคลียร์ใจให้สายกริ้ง ก็น่าจะมีโอกาสที่จะคบกันได้อยู่นะ แต่ไม่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานแรนดอมก่อน เดี๋ยวเราไปว่ากันว่าเขาเป็นราศีอะไรเนาะ พลังงานแรนดอมนะคะ เกิดขึ้นมาแล้วนะ คุณจะเห็นโต๊ะที่ทำพิธีในภาพเนาะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะนะคะอ่ะ ฟังสิ่งที่ผู้ทำนายจะพูดนะคะ ตัวเลขดังต่อไปนี้เป็นตัวเลขพลังงานของ คลิปนี้หรือว่าของแรนดอมนี้ นั่นหมายความว่าถ้าพลังงานมากมายมากพอ มหัศจรรย์มากพอ คุณจะต้องเห็นสิ่งรอบตัว มีเลขสองปรากฏอยู่ เอาละค่ะ มองรอบตัวแล้วคุณไม่ว่าคุณจะแหงนหน้า เงยหน้า มองซ้าย มองขวา มองหลัง หรือว่าก้มลง หรืออะไรก็ตาม เลขสองจะปรากฏ ปรากฏอยู่อาจจะเป็นนาฬิกาดิจิตอลของคุณที่มีเลขสอง คุณก้มมองลงไปคุณอาจจะเห็นว่าแบตเตอรี่มือถือ แบตเตอรี่เครื่องมือสื่อสารที่คุณพกพาอยู่ มันอาจจะมีพลังงานแบตที่เหลืออยู่เลขสอง เวลาดิจิตอลเลขสอง เข็ม ใครใส่เข็ม เข็ม อาจจะเป็นจังหวะเข็มที่อยู่ในตำแหน่งของเลขสอง เลขสองจะอยู่กับเลขอะไรได้หมดแต่ขอให้เห็นเลขสอง แรนดอมนี้มีพลังงานเลขสองอย่างชัดเจนในตำแหน่งที่สมมุติคุณขับรถอยู่ในกรณีคุณขับรถเอง เลขไมล์รถ อ่า หลัก อ่า เลขกิโล หรือแม้กระทั่งคลื่นวิทยุ หรือแม้กระทั่งคุณมองไปข้างหน้าอาจจะเห็นสัญญาณไฟจราจรกระพริบอยู่ที่สีอะไรก็ตามแต่อาจจะอยู่ที่ตำแหน่ง สิบสอง ก็ได้ หรือคุณมองรอบข้าง ป้ายคัทเอาท์ที่ไกลออกไปสูงออกไป หรือว่ารถ รถข้างๆ หรือว่าคุณขับรถตามใครคุณจะเห็นเลขสองปรากฏอยู่ ในขณะเดียวกันถ้าคุณโดยสารรถเมล์ รถไฟ รถ เอ่อ รถไฟฟ้า หรือว่ารถไฟใต้ดิน คุณกำลังฟังแรนดอมนี้ คุณอาจจะถือตั๋ว ตั๋วของคุณอาจจะมีเลขสองปรากฏอยู่ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะถือเศษเงินอยู่ในจังหวะที่เลขสองก็ได้ หรือว่าคุณอ่ารถไฟฟ้าอาจจะมีป้ายโฆษณาที่คุณเห็นเลขสองอยู่ก็ได้ในเวลานี้ และสำหรับในเรื่องราวของพลังงานช่วงเวลาว่าง คุณอาจจะอ่านหนังสืออยู่และหน้าหนังสือหน้านั้นกำลังเปิดไปหน้า สี่สิบสอง เจ็ดสิบสอง แปดสิบสอง หรือ ยี่สิบสอง อะไรก็ได้ที่จะมีเลขสอง หรือคุณกำลังทำงานอยู่จดการบ้านอยู่ จังหวะนั้นคุณอาจกำลังจะเขียนเลขสองอยู่ก็ได้ พยายามจะอธิบายว่าเลขสองสามารถปรากฏได้ทั้งหมดรอบตัวของคุณลองมองให้ดีๆ แม้กระทั่งคุณอาจจะคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่สอง กดไลค์เป็นกดกดกดไลค์ที่สองร้อยสอง หรือคุณอาจจะแชร์ออกไป หรือคุณอาจจะดูคลิปนี้เป็นคลิปที่สองก็ได้ หรือเมื่อคลิปนี้ผ่านไปแล้ว คุณเพิ่งมาเจอเมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว สองวันที่แล้ว นี่ก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นกับแรนดอมนี้ นี่คือเรื่องราวของแรนดอมค่ะ จูนติดหรือยังคะ เห็นเลขสองแล้วหรือยัง อ่ะ ไปต่อนะคะ ที่เรื่องราวที่ไพ่จะเล่าเรื่อง ไพ่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณและตรงตลอดทั้งคลิปหรือไม่ตรงเลยนะคะ บางคนก็ตรงบางช่วงบางตอน บางคนก็เข้ามาฟังเพียงแค่รู้สึกเพลิดเพลินนะ ฟังไม่ใช่ราศีของตัวเองแต่เข้ามาฟังเป็นกำลังใจให้ผู้ทำนายขอบคุณมากๆค่ะ เราไปฟังความรู้สึกของเขากันหน่อยไหมว่าเพราะอะไรใจของเขาถึงกำลังจะสลายอ่ะเดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักถาม ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่หน้าปก YouTube หรือคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะมี ไอ ดี ไลน์ รอรอผู้ทำนายตอบด้วยตัวเองรอหน่อยนะอืมพลังงานนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วในอดีตหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณในเวลานี้หรือกำลังจะส่งผลในอนาคตในเกณฑ์การตัดสินใจใดการตัดสินใจหนึ่งมันกำลังจะส่งผลนะคะซึ่งคำพยากรณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่านำเป็นตัวชี้วัดดวงของคุณนะคะนี่เป็นนี่เป็นภาพรวมถึงแม้จะตรงมากที่สุดของที่สุดก็ตามถ้าอยากจะเช็คดวงแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวซึ่งเราจะได้พูดคุยกันนะคะจากภาพที่มองเห็นจะสังเกตว่าพลังงานของเขาณเวลานี้ในแถวแรกทั้งหมดหกใบพลังงานของเขาไม่ได้ปรารถนาในการเลิกลาจากคุณเลยด้วยซ้ำยังคงมีพลังงานของคำว่า The Lovers ที่ยังอยากอยู่กับคุณแต่เขารู้แหละว่ามันมีพลังงานของความที่มันไม่นิ่งของเขาความโลเลความไม่เอาถ่านความไม่จริงจังการการไม่จดจำอะไรวันสำคัญอะไรเลยการไม่ค่อยใส่ใจอะไรเลยหรือบางครั้งมันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเห็นคุณเป็นของตายหรือเปล่าเออจะทิ้งจะขว้างยังไงก็ได้ซึ่งเขารู้ตัวว่าเขามีตำหนิจุดบอดในนิสัยของเขาแต่ทีนี้ถ้ายังไม่ถึงขั้นรุนแรงขนาดที่จะไปมีคบซ้อนอะไรเนี้ยลองลองหันกลับมาหน่อยไหมเพราะตัวเขาอะมันอาจจะเพลิดเพลินด้วยนิสัยด้วยความหลุดโลกหรือว่าสุราเมลัยเข้าคอกลั้วคอแล้วมันทำให้นิสัยเปลี่ยนหรือว่ามันทำให้การใช้เงินเปลี่ยนคืออะไรเปลี่ยนเนี่ยด้วยความแบบว่าไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยเขารู้เขารู้ค่ะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันทำให้ความรักของเรามีปัญหาได้เพราะมันไม่มันมองไม่เห็นถึงอนาคตมันทำให้คุณไม่เห็นว่าเขามีอนาคตหรือว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นว่าเขาไม่สามารถทำให้ความรักของเราดูมีอนาคตเขารู้จุดบอดหมดเลยค่ะแต่เขาเป็นของเขาแบบนี้คุณก็เลยไม่ทนไงเขาก็รู้อีกว่าเขามีจุดเสียตรงนี้แต่เขาขอได้ไหมขอให้คุณให้โอกาสเขาเขาจะกำลังขอปรับปรุงตัวได้ไหมเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงตัวในทุกๆอย่างเลยนะคะคนคนนี้ที่กำลังขอเวลาขอโอกาสและขอที่จะปรับปรุงตัวเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีคนรักของคุณราศีดังต่อไปนี้ค่ะเอาแล้วนะลุ้นไปด้วยกันนะคะเหมือนคุณแบบว่าอีหลักอีเหลือเนาะแบบว่าย้ำคิดย้ำทำคบดีไม่คบดีเหมือนคุณแบบเอ๊ยยังไง พลังงานของเขามีเกณฑ์ว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมถุน ตุล กุม ราศีเดียวกันกับคุณเลยนะคะ แล้วก็มีอีกสามพลังงานราศีค่ะ คือเป็นคนราศีเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ หกราศีนี้อาจจะเป็นเกณฑ์คนรักของคุณค่ะ ถ้าตรงราศีแล้วฟังให้จบคลิปนะคะ เราไปเชื่อมโยงนักษัตรค่ะ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ พลังงานนักษัตรเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มปีขานปีเถาะนะคะ แล้วก็ปีชวดระกาวอกจอนะคะ นี่คือพลังงานนักษัตร ตรงราศีก็ได้ ตรงนักษัตรก็ดี แต่ถ้าเขาคนเดียวตรงทั้งราศีและนักษัตรถือว่าเป็นพลังงานที่ชัดชัด เออ ทีนี้เดี๋ยวมีฐานฐานตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขาค่ะ เพื่อบทขยี้ดวงให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก เพื่อให้คนได้ อื้อหือ ให้มันชัดกันไปเลยนะคะ เขามีตัวเลข เดี๋ยวผู้ทำนายจะเขียนนะ ลองดูนะ แล้วพอเห็นตัวเลขที่ผู้ทำนายเขียนน่ะ ลองมองสิคะว่าคุณนึกถึงอะไรเกี่ยวกับเขาได้บ้างนะคะ เดี๋ยวผู้ทำนายขอใช้กระดาษนิดนึงนะ มา ผู้ทำนายมองเห็นเลขเก้าค่ะ แล้วก็มี เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวเขียนกันนะ มีเลขหนึ่ง แล้วผู้ทำนายมองเห็นเลขเจ็ด มีเลขเก้า มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ดนะคะ และเห็นอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นเลขสิบเจ็ดนะคะ นี่คือตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวพันกับเขา หรือเป็นตัวเลขที่เกี่ยวพันกับคุณและเขา ซึ่งคุณทั้งคู่รู้ดีที่สุดนะคะเขาอาจจะเกิดวันที่เก้า วันที่หนึ่ง หรือวันที่เจ็ด หรืออาจไอ้เลขพวกนี้มันอาจจะเป็นจำนวนวันจำนวนปีที่เขาเข้าหาเรา ที่เราคบกันมาแล้วกี่ปี คบกันมาแล้วกี่เดือน หรือจำนวนเดือน หรือจำนวนการห่างกัน การงอนกันก็ตามนะคะ คู่นี้ยังมีโอกาสที่จะลมพัดหัว หรือมีโอกาสกลับมาพูดคุยกัน เพราะว่ายังตัดกันไม่ขาดนะ พลังงานของเขานะคะ เป็นคนที่อาจจะเกิดวันที่เก้า วันที่หนึ่ง หรือวันที่เจ็ด หรือวันที่สิบเจ็ด เขาอาจจะมีความเกี่ยวพันกับคำว่ากันยายน มีความเกี่ยวพันกับมกราคม มีความเกี่ยวพันกับกรกฎาคม และเขาก็มีความเกี่ยวพันกับวัน ก็คืออาจจะมีความเกี่ยวพันกับวันอาทิตย์ มีความเกี่ยวพันกับวันเสาร์นะคะ นี่คือพลังงานของเขา ลองดูซิตรงไหม ตัวตรงวันที่ตรงวันตรงเดือนหรือเปล่านะคะ และวันที่ ตัวเลขวันที่เดือนปีเดือนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นวันสำคัญของคุณก็ได้ วันพบรักวันวันงอนกันวันอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เก้า หนึ่ง เจ็ด สิบเจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สิบเจ็ด อาจจะเป็นพลังงานตัวเลขสี่ตัว คือพอคุณเห็นน่ะ คุณจะนึกถึงเขา เช่น เขาเป็นนักกีฬาก็อาจจะเป็นเสื้อเบอร์เจ็ด อะไรแบบนี้ยกตัวอย่าง หรือว่าเขาอาจจะขับรถที่มีทะเบียนอยู่ในเลขวนเวียนอยู่แค่เนี้ยนะคะ หรืออาจจะมีเลขที่บ้าน เลขที่คอนโด ชั้นที่เขาพักอาศัยตัวเลขอะไรที่เขามักชอบเออเวลาจะเล่นซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อแต่เลขเดิมๆก็จะมีตัวเลขเก้าคู่กับอะไรไม่รู้หรือมีตัวเลขหนึ่งหรือมีตัวเลขเจ็ดหรือมีตัวเลขสิบเจ็ดอะไรแบบนี้นะคะพศลงท้ายอายุที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าเลขหนึ่งเลขเจ็ดนะคะและอาจจะลิงก์ไปกับอายุของคุณที่ตรงกันตอนที่คบกันอาจจะมีอายุลงท้ายที่เกี่ยวพันกับเลขเก้าเลขหนึ่งและเลขเจ็ดค่ะ และเขากับคุณนะคะอาจจะมีวันสำคัญที่มีเลขเก้าเลขหนึ่งเลขเจ็ดปรากฏอยู่และก็สิบเจ็ดด้วยนะคะลองดูซิมันจะมีตัวเลขอะไรเหล่านี้ปรากฏอยู่บ้างแล้วลองบอกลองบอกลองเขียนบอกผู้ทำนายหน่อยเดี๋ยวผู้ทำนายอาจจะไปคอมเมนต์ตอบนะคะจะพยายามตอบให้ได้ทุกคนนะจะพยายามพูดคุยกับทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์ที่ทุกคนได้ แชร์มุมมองของชีวิตมาให้เขียนได้เลยว่าตรงกับอะไรบ้างนะคะเผื่อว่าคนมาดูเขาจะได้มีมุมมองที่ขยับออกไปอีกนะ เลขพศเกิดก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะเมื่อคุณได้ตัวเลขพลังงานและเก้า หนึ่ง สิบ เก้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะคะ สิ่งที่เขาอะกำลังคิดอยู่ในเวลานี้คือพลังงานของเขาเนี่ยไม่ได้จากลาและคุณก็ยังไม่ได้ตัดขาดอ่ะต้องพูดแบบนี้คุณทั้งคู่ยังมีโอกาสที่อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือมีเกณฑ์โคจรมาเจอกันและมีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจกัน เขาอะรู้ว่าครั้งนี้คุณเอาจริงที่อยากจะไปจากเขาเพราะคุณอะคงเบื่อแล้วก็คิดมากแล้วคุณก็เด็ดขาดมากในรอบนี้ตัวเขาเนี่ยในด้วยพลังงานของตัวเขาเนี่ยบ่งบอกว่า เออ เขาเข้าใจแล้วแหละจุดบกพร่องของเขาอะที่มีมาทั้งหมดที่ผู้ทำนายได้เคยพูดไปแล้วอะตอนนี้เขากำลังพยายามทีละข้อสองข้อเพื่ออะไรเพื่อที่ให้เขาเนี่ยเปลี่ยนตัวเองและคุณกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณไปจากเขาจริงๆสมมุติคุณไม่เอาคุณโนเวไม่มีทางกลับไม่มีทางหวนคืนคุณรู้ไหมสถานการณ์ของเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่กันนะคะว่าเขาจะใจสลายขนาดไหนอืม หัวใจเขาจะสลายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะหัวใจเขาจะสลายขนาดไหนนะ โอ้โห เขาจะเหมือนกับว่าจะพยายามง้อคุณทั้งจะเป็นอาจจะเป็นทางโซเชียลเอ่ยไปหาเองเอ่ยหรือส่งข้อความคือจะพยายามง้อคุณอย่างที่สุดนะคะและคือง้อง้อด้วย แกมแบบ ง้อบ้างประชดบ้างเรียกร้องความสนใจบ้างคือจะพยายามทำทุกอย่างนะคะและถ้าใครมาจีบคุณเขาจะเข้าไปขวางหมดนะคะคือพูดตรงๆคือหมาหวงก้างเลยแหละเออ และเขาก็ แล้วเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะหงุดหงิดทำอะไรไม่ได้มันเหมือนกับว่าเขาจะย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับคุณเนาะแล้วมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นฝันร้ายเขาไม่อยากนอนคนเดียวเขาไม่อยากเขาไม่อยากที่จะต้องนอนคนเดียวโดยที่ไม่มีคุณเคียงข้างเขาไม่อยากที่ต้องเผชิญปัญหาคนเดียวโดยที่ไม่มีคุณเป็นคู่คิด ดังนั้นเขาจะรู้สึกไม่โอเคเขาจะไม่ยอมปล่อยมือและวางมือจากคุณโดยเด็ดขาดเขาจะตามตื้อตื้อแหลกตื้อหมดขวางไปหมดเพื่ออะไรเดวิลค่ะ ถ้าใครไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้คุณคนอื่นก็ต้องไม่ได้ คือเป็นพลังงานแบบนั้นเลย นั่นหมายความว่าพลังคือเขาจะไม่ยอมเลิก จะไม่ยอมเลิกค่ะ ถ้าคุณจะเลิกเขาจริงๆ เขาจะพยายามติดต่อคุณทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อน เพื่อให้เราสองคนกลับมารักกันอีกครั้ง เพื่อให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ตื้อไม่เลิก ยังไงก็จะตื้อ ยังไงก็จะขวนขวาย จะทำทุกวิถีทาง เพราะจะทำหมดอะค่ะ เรียกร้องความสนใจประชดก็แล้ว ไปดักเจอก็แล้ว คือทำทุกอย่างจนบางครั้งคุณรู้สึกกังวลใจ แต่คุณจะไม่ได้จะกังวลใจมากอะไร เพราะคุณเหมือนกับว่าพอจะเดานิสัยเขาได้ งงแงแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณก็อยากแค่ดัดนิสัยเขาเท่านั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยนะคะว่าพลังงานนี้นะคะ เมื่อเขาขวางไปหมด เขาไม่ยอมให้ใครได้คุณ เพราะเขายังอยากกลับไปหาคุณนะคะ คุณจะมาฟังความรู้สึกเขาไหม เขาฝากมาบอกค่ะ ต่อไปนี้คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณผ่านโชคชะตานะคะ สิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณใบที่หนึ่ง เขาจะไม่กุ้มกิ่มและไม่ไม่ใช้เงินเยอะ ไม่ทำตัวสุรุ่ยสุร่าย หรือ หรือว่าจะไม่ไม่ไปเที่ยวข้างนอกบ่อย จะไม่ entertain ผู้คนนะคะ เขาเขาเขาบอกว่าใบที่หนึ่ง เขาจะดูแลคุณให้มากขึ้นนะคะ เขาฝากมาบอกใบที่สองค่ะ จากนี้ไปคุณจะทำอะไรขอให้บอก เขาจะขันอาสา เขาจะช่วยเหลือคุณ จากที่เขาเคยเพิกเฉย หรือสนใจหรือดูแล take care คุณน้อยลง เขาจะดูแลมากขึ้น ถ้าคุณเป็นครอบครัว เขาจะดูแลกลับมาดูแลครอบครัวและลูกมากขึ้นนะคะเอ่อให้เขาอยากจะบอกว่าให้เวลาเขาอีกสักนิดนึง ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะ รอดูเขาหน่อย ถ้ามันถ้าเขาครั้งนี้เขากลับตัวไม่ได้จริงๆอ่ะ คุณค่อยตัดสินใจได้ไหม แต่ครั้งนี้เขาขอแหละนะคะ เขาฝากมาบอกใบที่สามสิ่งที่อยู่ในใจ เขารู้ว่าคุณไม่เคยเชื่อน้ำคำเขาหรอก ไม่เคยเชื่อคำพูดเขา เพราะว่าเขาพูดแล้วทำไม่ได้มาโดยตลอด เขารู้ว่าคุณหมดศรัทธาในตัวเขา แต่เขาก็ยังจะบอกว่าสิ่งสิ่งเนี้ยที่มันเป็นปัญหาเนี่ยเขาติดกับดักตัวเองแล้วคือสุดท้ายเขาเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ สุดท้ายแล้วคำพูดเขากลายไม่มีไม่มีศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายไม่มีใครเชื่อคำพูดเขา เขารู้อยู่แล้วโทษของการเป็นคนแบบเนี้ยมันเป็นแบบไหนเขารู้แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้คือติดบ่วงนะคะ ไพ่ใบนี้คือเท้าเขากำลังติดบ่วง นั่นหมายถึงว่าทำอะไรไว้เขาก็จะเจ็บช้ำน้ำใจ สิ่งที่เขาทำตอนนี้เหมือนกำลังจะเสียคุณ เขารู้แล้วว่ากรรมกำลังตามสนองเขา เขาฝากมาบอกใบที่สี่ค่ะเขาบอกอดทนเป็นเพื่อนคู่คิด คอยคอยอยู่กับเขาได้ไหม และเขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ตั้งหน้าตั้งตาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกัน เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เขาบอกเขาจะทำทุกอย่างให้พิสูจน์ให้คุณเห็นอย่างดีที่สุดค่ะ เขามาเขาฝากมาบอกใบที่ห้านะ ในตำแหน่งใบที่ห้า King of Cup ต่อไปนี้เขาจะรักคุณคนเดียว เขาจะสัญเขาขอสัญญา กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ เขาบอกว่าเขาเขาขอพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาจะเปลี่ยน แล้วเขาก็ขอยืนยันในคำพูดว่าเขาจะรักษาคำพูด จะไม่เป็นคนแบบ แบบเดิมอีกแล้ว เขาจะอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เขาฝากมาบอกใบสุดท้าย ขอโอกาส อย่าเพิ่งมองว่าเขาจะทำไม่ได้ จนกว่าคุณจะให้โอกาสเขา ช่วยให้โอกาสเขาก่อนแล้วเขาจะพิสูจน์ให้เห็น คุณแค่อยู่เฉยๆ เขาแค่จะพิสูจน์ให้คุณเห็น นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณค่ะ เอาไงดีอะเออ เอาไงดีอะ แต่ใจคุณก็ไม่ได้อยากตัดขาดนะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อย เดี๋ยวขอดูไพ่ชุดใหม่นิดนึงนะคะว่า จากนี้ไปนะคะ เขาจะเปลี่ยนตัวเองนะ และอยากให้คุณกลับมาหรืออยากให้รักเราอ่ะเหมือนเดิมอย่างเงี้ย บรรยากาศความรักของคุณกับเขาเนี่ย จะราบรื่น ยังไง สถานการณ์ความรักจากนี้ไปจะเป็นยังไง เอ่อ จากนี้ไปนะคะ มันเหมือนกับว่า อืม มันขุ่นมัวเหมือนกันนะ โอเค คุณไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนได้อ่ะ เออ ตัวคุณอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนได้ แต่คุณจะให้โอกาสเขา ให้นาทีทองเขาแหละ ให้โอกาสเขา เออ คุณไม่ได้ต้องการตัดรอนไง แต่คุณแค่ไม่มั่นใจว่าเขาจะเปลี่ยนได้ ไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้ เพราะถ้าเขาทำได้คุณจะเปลี่ยนตั้งนานแล้ว อะไรแบบนี้ เขาถึงได้ แต่ แต่คุณเหมือนกับให้โอกาสนะ คุณจะรอดูสถานการณ์ค่ะ จริงๆแล้วคุณรักเขาหรือเปล่า ขอดูหน่อย จริงๆแล้วคุณยังอยากคุยกับเขา คุณอยาก คุณยังอยากให้โอกาสเขาอยู่ค่ะ ให้เขาได้ทำให้คุณเห็น พิสูจน์ให้คุณเห็น แสดงว่าคุณยังมีความรู้สึกที่ดีต่อเขาอยู่ นะคะ ไพ่เดทค่ะ โอกาสครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณอาจจะให้เป็นครั้งสุดท้าย คุณอาจจะพูดกับตัวเองว่านี่คือครั้งสุดท้าย หรือพูดกับเขาว่านี่คือครั้งสุดท้าย แต่อย่างน้อยอ่ะ คุณกับเขาก็ยังได้คบกันอยู่ อืม พลังงานนี้อาจจะเด่นชัดจากนี้ไปนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นจะอยู่ในภายในห้าเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ ถ้าจะให้โอกาสเขาใจเย็นๆ ภายในห้าเดือนนี้เขาจะค่อยๆเปลี่ยนไป อย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่จะเริ่มเปลี่ยน แล้วก็ชัดเจน สมบูรณ์แบบก็อยู่ประมาณห้าเดือนนี้แหละค่ะ แล้วเขาจะเปลี่ยน แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณให้โอกาสเขาครั้งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดี สำหรับคุณทั้งคู่ก็ได้ เขารักคุณมากแค่ไหน ตอนนี้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณแล้วนะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้คุณเสียใจอีก ดาบหนึ่งมาอีกแล้ว จากนี้ไปเขาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงๆ ถึงแม้คุณจะไม่เชื่อในสายตาก็ตาม แต่เขาจะเขาปฏิญาณตนและเขาจะเปลี่ยนเพื่อคุณ แต่เขาไม่ได้บอกว่ารักคุณสุดหัวใจ แต่เขาบอกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ มันต่างกันไหม เพราะไพ่ความรักมันไม่เด่น แต่เขาบอกเขาขาดคุณไม่ได้ แสดงว่าคุณมีความสำคัญ พูดภาษาชาวบ้านก็คือคุณมีทั้งประโยชน์ มีทั้งอุปถัมภ์เขา มีทั้งแง่คิด มีทั้งมุมมอง คือเขาขาดคุณไม่ได้มันชีวิตเขาเป๋อะ คือขาดไม่ได้ จะรักมากรักน้อยไม่รู้แต่ขาดคุณไม่ได้ แสดงว่าพลังงาน อ่ะ เดี๋ยวขอสักสองใบสุดท้าย ถ้าขึ้นไพ่ความรักคือจบ เขารักคุณนะ เออ โอ้ มาแล้ว เขารักคุณนะ แต่เขา แต่ตัวเขาอ่ะ มันไม่น่าเชื่อถือไปแล้วไง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เขาจะต้องกอบกู้สถานการณ์ แล้วใบสุดท้ายคือเขา เขารักคุณเหมือนวันแรกที่เราเจอกัน เขาจะเริ่ม เขาเรียกว่ารักคุณ แต่จะ คือเขาจะพูดเสมอว่าความรักของเขาไม่มีตัวปริมาณหรอก ไม่มีว่าจะต้องสูงขนาดไหน กราฟสูงแค่ไหน มวลสารแค่ไหน พลังงานแค่ไหน ไม่มีความหนาแน่นไม่มีอะไร รักของเขาอ่ะ เขาจะบอกว่าเขาไม่สามารถประมาณการได้ แต่เขาจะทำให้ดูว่าการกระทำของเขาอ่ะ คือความว่ารัก การเปลี่ยนตัวเองครั้งเนี้ยคือรักนั่นแหละ อ่า เขาบอกให้ เขาบอกให้คุณอ่ะ เริ่มต้นดูเขาใหม่ เหมือนวันเราจีบกันแรกๆ แล้วดูเขาหน่อย แล้วว่าเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นคนดีคนเดิมเหมือนสมัยที่เราคบกันแรกๆหรือเปล่า ถ้าคุณให้โอกาสเขารับรองว่าคุณจะไม่เสียใจ แม้คุณจะไม่เชื่อว่าเขาทำได้ก็ตาม เขาขอแบบนี้ เขาขอความเอ็นดูจากคุณแบบนี้ เออ แล้วเพราะอะไรโชคชะตาจึงนำพาให้คุณมาเจอแรนดอมนี้ เพราะอะไรโชคชะตา เพราะว่าคุณกำลังจะเลิกกับเขาค่ะ กำลังอยากจะตัดขาด เพราะคุณมองว่ามันไม่ ไม่มีคุณค่าพอที่จะต้องอยู่ เพราะคุณมองว่าเขาอะรู้ดีทุกอย่างแต่เขาไม่เปลี่ยนตัวเอง แฮงแมนเขาไม่เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนแบบนี้มันก็คบกันลำบาก ดื้อแพ่ง ไม่รับความจริง ไม่เปลี่ยนตัวเอง ไม่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น หลงหลงลืมลืม พูดอย่างทำอย่าง อะไรแบบนี้มันเป็นอันนิสัยจุกจิกจุกจิก ที่พอมารวมรวมกันแล้วอ่ะ มันคืออุปสรรคชิ้นใหญ่เลยแหละ ตัวคุณก็เลยอยากเลิกนะคะ โชคชะตาบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาร้องขอ จะพิสูจน์ไหม จะรอไหม จะลองดูไหม อยู่ที่คุณค่ะ โชคชะตาไม่สามารถเป็นตัวตอบคำ คำตอบนี้ได้ แต่โชคชะตาอยากจะบอกว่า ลองตัดสินใจดู ว่าคุณจะประเมินเขาอย่างไร แต่ถ้าถามโชคชะตาก็คงต้องรอลุ้นอะว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ลองดูค่ะ ถ้ายังมีรักกันอยู่ก็ลองให้โอกาส แต่เชื่อมั่นว่าคุณจะให้โอกาส ค่อนข้างจะให้โอกาสด้วย เพราะพลังงานของคุณไม่ได้ตัดขาด คุณยังอยากคุย อยากพูดคุย คือยังมีความเป็นห่วงเขาอยู่ ดังนั้นเชื่อว่าจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดีใจด้วยอย่างน้อยความรักยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่ามันจะต้องถูกรีเซ็ต เพื่อให้กลับมาจุดเดิมของการเริ่มต้นความรัก แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้รู้ว่าเราจะปรับตัวเข้าหากันทั้งคู่ ก็อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ประกาศข่าวดีได้ว่าคุณอาจจะยังคบกันต่อค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครรู้สึกว่าคำพยากรณ์นี้มันไป เอ่อประทับจิตประทับใจนะ แบ่งปันได้คำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณ หรือแชร์เป็นพลังงานบวก การแชร์เปิดดวง เปิดพลังงานบวก แชร์เป็นค่าครู ผู้ให้มักจะได้รับกลับมา เป็นฐานความรักที่แข็งแรงเสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ วันนี้ลาไปก่อนนะ เออ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ ผู้ทำนายเนี่ยจะเพิ่มความเข้มข้น กดติดตามได้เลยนะคะ จะมีการนำไพ่เลอนมอง มีการใช้เพนดูลัมนะคะ แต่อาจจะต้องเปิดกลุ่มเฉพาะว่าเพนดูลัมเป็นเป็นมนตาลูกดิ่ง ลูกดิ่งพยากรณ์นะคะ ซึ่งผู้ผู้ทำนายเนี่ยได้เปิดสอนด้วย ใครสนใจมาเรียนได้เลยนะ เป็นการทำนายเหมือนคล้ายๆแบบถามตอบ yes no maybe อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นศาสตร์ตะวันตกจ๋าเลย ถ้าใครสนใจนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าจะมีการทำนายดวงที่ใช้พลังงานของสปิริตนะคะ ของแม่มด เอ่อ เรื่องราวความเชื่อไพ่ที่อาจจะมีพลังงานมากขึ้น ก็ติดตามได้เลย นอกจากความรักแล้วต่อไปจะเป็นพลังงานของความรัก แล้วก็เป็นพลังงานแฝงด้วย ติดตามช่องด้วยนะคะ หรือว่ากดแชร์เพื่อแจกข่าวสารเป็นข้อมูลเป็นสะพานบุญนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ